สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางขึ้นไป ปิล๊อกนะ ตอนนี้ก็อยู่จุด ชมวิว ทางขึ้นปิล๊อก ตอนนี้ทางขึ้นปิล๊อกค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่า ทางขรุขระนะ ถนนชำรุด ก็ใครที่มาก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ก็ตรงจุดชมวิวตรงนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะ ดูดิ อันนั้นก็เป็นเขื่อน วชิราลงกรณ์นะ สวยมาก ดูวิว อันนี้เป็นถนนที่ขึ้นมานะ ดูดิขึ้นไปเนี่ย ช่วงนี้ยังดีนะ ช่วงข้างล่างนี่แบบ พังชำรุด เยอะมาก กว่าจะถึงตรงนี้ ฝั่งนี้ก็มีแต่ป่านะ เป็นภูเขา สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ก็ไปให้ถึง หมู่บ้านปิล๊อกให้ได้นะครับ เจอกันที่หมู่บ้านนะ ถนนพังครับทางขึ้น ปิล๊อก ถนนชำรุด เพื่อนๆได้ยินไหมเสียงอะไร ตอนนี้ผมมาถึงปิล๊อกแล้วนะ กำลังจะเดินหาที่พัก เพราะว่าไม่ได้จองล่วงหน้ามาไม่รู้ว่า จะมีที่พักว่างหรือเปล่านะ ดูรถดิ ตอนขึ้นมาไม่มีรถนะทางบนทางแต่ว่าพอมาถึงที่แล้วรถจอดเต็มเลย เขาน่าจะมายาวกันตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วนะ ที่ผมมานี่คือวันจันทร์นะ บรรยากาศดีมากๆเลยดูดิ มีหมอก เต็ม ล้อมรอบภูเขา อันนี้เรายังไม่ได้ที่พักนะ กำลังเดินหาอยู่ ปิล๊อกตอกแตก นี่ปิล๊อกตอกแตก นำเที่ยวด้วยคนละ50 บาทเนินช้างศึก
อืม เป็นแบบรักคน
อันนี้คือห้องอยู่ข้างในใช่ไหม
มันก็เห็น
ที่พักก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน นี่ไงเขาเขียนบอกที่พักแต่ละที่ อันนี้ตรงสะพานเมื่อกี้นะ
ที่เขาเอาไปทอด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวงานี่เขาไอ้ที่ว่าเอาข้าวเหนียวไปตำกับงาแล้วก็
นี่อะไรตะเกียงเหรอ เทียนพม่า ออมสินเหรอ เกียงนี่สวยดี ตะเกียงน่าซื้อ ไปห้อย
ให้ขวางห่างไว้เนี่ย ห่างไว้เนี่ย มานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว ให้ห่างลูก ให้ห่าง ให้ห่างลูก หืม
เลิฟปิล็อกโฮมสเตย์
สิพี่อยู่ไหนสิพี่อยู่ไหนพ่อพี่อยู่ไหนพ่อพี่อยู่ไหน
มา
พ่อพี่ไปไหน หืมพ่อพี่ไปไหนลูก ให้ห่างลูกไว้เนี่ย เล่นของเล่นป่ะเล่นของเล่นป่ะ
ติดต่อที่ไหน มีห้องว่างไหม
มีครับ ครับผมสองคน1,000 บาทพร้อมอาหารเช้าชั้นบน
1,000 บาทชั้นบน
มาเลยครับ
พร้อมอาหารเช้าด้วย
ครับผม จะเป็นข้าวต้มกาแฟขนมปังนะครับ เนี่ย เป็นห้องนี้
ก็โอเคอยู่
เดี๋ยวผมดูไฟก่อนมันเหมือน เนี่ย
โอเคไหม
ลองดูห้องน้ำก่อนไหมครับแล้วก็จะมีห้องนี้แล้วก็ด้านล่างสามห้อง ข้างล่างจะเป็นเตียงคู่ข้างบนเป็นเตียงเดี่ยวครับ
อันนั้นก็วิวดูนั่นพอดี
ห้องนี้นะครับ จ่ายที่ข้างล่าง
อัน
ผมว่า
เป็นไม่มีแอร์ใช่ไหมเป็นพัดลม
ที่นี่ไม่มีแอร์ครับ
ที่นี่ไม่มีแอร์
ไม่มีครับ
มันเย็นอยู่เย็นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ผมก็ได้ที่พักแล้วนะอยู่ที่เลิฟปิล๊อก ชื่อห้อง เมืองน้ำโจรแต่ละห้องเขาก็ชื่อไม่เหมือนกันนะ ได้ห้องเมืองน้ำโจร เข้าไปดูข้างใน นี่ครับภายในห้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็มีเป็นเตียงคู่ โต๊ะเครื่องแป้งทีวี นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็มี นี่ครับ มีถัง ใส่น้ำแล้วก็ชักโครก ถ้ามีถังใส่น้ำแบบนี้แปลว่าน้ำไม่ค่อยไหลเนี่ย มีชักโครกอ่างล้างหน้า ก็เครื่องทำน้ำอุ่นเป็นกาต้มน้ำ มันเป็นกาต้มน้ำเป็นแก๊สนะใช้แก๊ส ต้ม เนี่ยหมูทอดน่ากินนะ นี่ ตรงนี้เขาซื้อป้ายมาห้อยกัน ป้ายซื้อที่ไหนอ่ะ โหเต็มเลยอ่ะ ป้ายชื่อเต็มเลยอ่ะ ใครชื่ออะไรมั่งอ่ะดูนี่
ว่าน่าจะเป็นน้อง หน้าตาเหมือนกันแหละ
ตะลิว นี่ข้างล่างมีน้ำตกเลยนะ นี่ลูกอะไรอ่ะ โอ้ลมโคตรแรงเลย เย็นเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกลงเลยนะ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ของ ปิล๊อกครับอีต่อง บ้านอีต่องปิล๊อกครับยามค่ำคืน สวยมาก นี่เป็นบรรยากาศ ของ บ้านอีต่องตอนกลางคืน นี่เป็นโซนที่เป็นตลาดนะ อันนี้เป็นวันจันทร์คนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ร้านเสื้อผ้า สวยมาก ตอนนี้ฝนก็ เริ่มตกแรงแล้วนะ ผมก็คงต้อง พอสำหรับคืนนี้ก่อนนะครับสำหรับอีต่องเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้ในคลิปวันพรุ่งนี้นะสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง peakmylife ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
I ain't never letting go.